อันนี้สิลาบบ่พ่อ
หมดแล้ว
อันนี้สิต้ม โอ้มันนี่เมนูคือหลายแต่มันนี่ แม่หนูเฮ็ดอย่างนี้ย่าง
ย่างปลาดุกนา
ปลาหน้าให้หลานชาย
ย่างปลานายหลานซ้ายกับหลานสาว
ย่างไก่บ้านให้หลานสาว โอ้ย
เอาเลยตามสบายเลยพี่สุ
เอาเฮากักตัวอยู่บ้านนี่มีแต่กินกับนอนได้มื้อนี้
เนี่ย
กินนอนนอนลุกขึ้นเฮ็ดกิน
ลูกมาพักผ่อนเนาะ
ปลาอยู่ในโอ่งขังสิ กินจักอาทิตย์
อ่างนี่ อ่างนี่บ่แม่นอ่างหยังนี่นี่ดิ
อ่างขังปลา
อู้
ซุกไปทางตัวลูกซุกไป
มันหนักแม่
ซุกไป
ปลา
พี่น้องเบิ่งโลด
อู้มันอยู่แก่พุ่นพ่อ หลานสาวเป็นคนล้าง
ข้างหมอให้แม่ก็ ต้มปลา
อันนี้ปลากรุงเทพบ่นี่
ปลาต่างจังหวัด
อันนี้ปลากรุงเทพ
เอา
ปลาตอง
บ่ทันได้ฟักเบิดตัวนี่ไหม
ปลาตองเสียวเนื้ออันไปกรุงเทพ ใกล้จะได้แล้วเด้อใกล้จะได้กินแล้ว
บ่
เอาอันนี้พักยังแม่สิมกพักยัง
ปิ้งผักนั่นล่ะปิ้งผักนิดหน่อยนั่นแหละ
อ๋อยายเราสิย่างพี่น้อง ผักพื้นบ้าน
นี่หน่อยนั่นแหละ
เพิ่นสิห่อ
ห่อตองแล้วก็ย่าง
ใบตองแล้วเพิ่นสิมาย่างหลังป่า
ย่างปลาสุกก่อน ย่างกินกับลาบปลาตอง
ย่างผักกินกับลาบปลา เอาว่างใดกับพ่อว่างนั้น ข้างมอละบ่ติ เอาปลาแดกใส่ละบ่ติ <laughs> อยู่น้ำกันสองตายายพี่น้อง เพื่อสิได้กินข้าวต้องบริหาร <laughs>
บริหารกับบริหารโห
ข้างมอละไปดิ
เอาแบ่งไปบ่
อันนี้โอ้
นั่นแหละ
บ่หน่อยเด้นี่ ฝีมือตาเจ้ย
ไป หมูนี่ไปกิน
ไปเก็บผักมันกันนะ ย่างดีๆแล้วนั่นน่ะพ่อ โอ้ยหัวสิตำบักม่วงได้นี่แม่ พี่น้อง ยางบดีตาตูบปาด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 ปูดปาดปีดปูด ปืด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 พี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะเบิ่งแน่บักม่วงพอไซได้นี่พันอะไรนะพ่อ
แดงจักรพรรดิ
ปุ้ย
ซาซาซา
ปาดปาดติโท เอา ลูกนี้ขึ้นนาลีโตนแท้ ลูกนี้มันตั้งดินเลยไหม ปาดโถ ปฏิโทปฏิเท ปฏิเทเทเท สวนแม่หนูสวนหน้าบ้านแม่หนู
ซาซาซาค่อยๆไป
อันนี้คือ พ่อเอาไป
ใบผักแพรวเก็บผักแพรวไปใส่ลาบปลาตอง
เซลาบ
ผักแพรวใส่ลาบปลาตอง สวนหน้าบ้าน
เอาสะระแหน่ต้นหอมพร้อม
สวนหน้าบ้าน เก็บผักแพรว
เอาดอกอันดอกกวางตุ้งน้ำได้พ่อ
มันสิแก่หรอมั้ง
เอาไปกินก็ลาบ เอาต้นอ่อน
สะระแหน่ย้ายปลูกไงล่ะคันเฮาปลูกบ่งามจักเทื่อ
เนาะ อยู่กรุงเทพปลูกอันบักเขือเทศบ่ได้กินซ้ำ
บ่ปลูกมันบ่งามดอก
เป็นดอกแล้วก็ตาย
กินมันบ่ผ่านเบิ่งสะระแหน่ งามคัก
โอ้
สะระแหน่ย้าย ใส่ลาบปลาลาบปลาตอง เพิ่นเฮ็ดลาบปลาตองสู่กิน กับข้าวแบบบ้านๆพี่น้องเอ้า ถือไว้
ต้นหอมต้นหอมนิดนึง
ต้นหอมบ่ ลกต้นแล้วเนาะ ต้นให้ย้ายปลูกใหม่เอาเนาะ
ลูกจะเครื่องต้นพ่อเอาไปใส่แกงปลาน้ำ พ่อลูกเคยสิต้มหัวปลาป่ะสัน อ่ะแค่นี้พอ มาดอกผักมูลอ่อนบ่อู้ ต้นนี้คืออหย่างพันนี่ อันนั้นคือ
เดี๋ยวเสียนหักต้นมันไปกินกับลาบปลานี่อยู่
หักต้นเนี่ยโอ้บักเขือเทศกำลังสีแดงแต่ว่าไม่ต้องเด็ดดอกบักเขือเทศมีอยู่ ต้องหลายพ่อนี่ช่อนึงพ่อ นี่เอาช่อนี้น้ำ เป็นขันแก้พ่อเอาเด้อ โอเคพอยัง เบิ่งบักม่วงอันพันอันต้นใดไอ้ต้นนี้พัน
บักม่วงน้อยหรือบักม่วงไอ้
อ๋อโชคอนันต์
โชคอนันต์บ่
โชคอนันต์ นี่ต้นใหญ่โชคอนันต์
นี่ไหม ต้น โชคอนันต์
โชคอนันต์โชคอนันต์
จะพริกสดไปยำจะหลับปากกันนะ
ปาดอ่อนซ้อนหมักม่วงมืออื่นจังอันนี้มืออื่นจังหันให้
ยองเครื่องมาหน่อย
เคี่ยวมาหน่อยกินอาหารพื้นบ้านพี่น้องเคี่ยวมาหน่อยนี่มันเป็นสมุนไพรที่แก้โควิดเด้
นะ เบิ้ง
เอาเทียบกับหนาพอไซเนี่ย
แดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดิ
มาจากกรุงเทพเลยเนี่ยมาปลูกโอ้ติโท
แดงจักรพรรดิ
ปฏิโท อย่างที่ดีมันกันนะพอไซย่าให้หัวส้นเนอะเนี่ย
มีลูกล่างมัน ยังไม่ได้ใหญ่เต็มเนี่ยนี่ ยังบ่ใหญ่เต็มพึ่ง แต่ครึ่งๆที่จริงมันลูกละโล
ถ้าใหญ่เต็มนี่ลูกละ ประมาณเป็นกิโล
ก็บอกม่วงบอกม่วงมือเศร้ามาปาดกินกับข้าวหวานกับข้าวน้ำเยอะ
ซ้ำนี่ก็พอ ซ้ำนี่ก็พอนี่บักม่วง ต้นนี้กำลังสุก
ปาดให้ตอนกิน เราก็ต้องกินข้าวม่วง
ต้นนี้กำลังสุก
ต่อพ่อใหญ่ตอน
เต็มต้นเลยพี่น้อง
ก็พ่อใหญ่ตอนพ่อใหญ่คนหลับปลาตายไม่ได้บอก
สวนว่าท่านได้หดเลย
<laughs> สวนบ้านในหัวตี บาโถ
แรงไปจูดเพียง
อ๋อ
เวลาบ่หลาย
มาหนูตำให้บ่
วะแล้วละ
อืม
อันนี้ใส่เกลือกับน้ำปลาหรือเปล่าแม่น
แม่ปรุงแล้วบ่เลยเด้
ใส่เครื่องเบิดละเด้ยังตัดสุรส
อ้าว ซิมเบิงอันนี้ต้มหัวปลาตองบ่ หัวปลามันเอามาต้มสดน้ำ พ่อปรุงเลย
ยังตัดสุรสเท่านั้นแหละ
แม่ใส่เบิดแล้วแต่ยกเว้นชูรส
สุรสบ่ใส่
น้องโฟกหาล้างผักมาแม่จะหั่นให้ตา
ว่า ว่าเป็นแต่บ่อยากแต่รวมหัวปลาตองสิ มาต้มจังได้4 โลผุนหัวมัน
อืม จ้ะ โอ้ยลูกสาวบอกเจ็บมือแม่หั่นเองก็ได
โอ้โห
้
เจ็บพักดอกว่าสิเฮ็ดแนว
อืม
ไม่สิกินได้อีล่ะ
อัน เอาบอแกได้นี่พ่อ เอาบอแก
บ่ดอกผักนะ
อันละนี่แม่ เอาบอแกมันเด็ดกินได้อยู่
บ่
เสียได้โอ้สิลวกไปไหนมันจะโอ้นี่มันติดก่อน
มันหลาย ละถ้าพัดปลาดุกมาแล้งไงอ้อมปลาดุก
เดี๋ยวมานี่ ถอยมาเนี่ย
อืม เพิ่นสิตักน้ำอ๋อเพิ่นสิใส่น้ำพี่น้อง
อ๋อใส่นี่
โอ้มีอยู่ กินอันยังนะ
กินนี่บ่ลูกข้าวโป่ง
บ่
มันลวกดิบเด้ลวกสุก
หยุดเลยอยู่บ่นี่ บ่ได้หยุดอยู่บ่
เอานี่ตาเพิ่นกำลังลวก
เด้ลวกตรงนี้ลวก
ขนมมาเต็มเลยนี่ผม
อืม
นี่
น้ำร้อนลวกก่อน
ลวกลวกไปเรื่อยๆเห็นบ่พ่อ
เอาไม่ใช่ เก็บนี่พวกขนม
อีหยังแม่
ขนมของโป้ง
ข้าวโป่งมันกัดปากบ่ เขาเกียบแม่ก็เอามา
ของมูน้อยไงกูจงไว้แนวใส่
อันนี้ชูรสบ่
บ่ได้เกลือเด้
มูน้อยไงเมียจงไว้แนวนอนลงนี่
พี่สุรส
แม่นชูรสบ่นี่
บ่พี่
แม่จุเกลือเด้
เกีย
เย สุรส
เกลือ
สู้รถกับว่าจริงกูสวนพองไปบิ๊กซีแล้วก็ไปก็ที่เบิดเอาต้มเหมือนปลาแดกแบบซี่ห่าง
โอ้ย
เป็น 2-3 โล เมื่อนั้นกูชวนแล้วไปบิ๊กซีมาไปดอก
ไปซื้อสุรสฮอดเมืองยโสพุ่นบ่เดิน
แล้วบ่พ่อ
ไม่แม่นบัด ย่านเพิ่นว่าบ่ หัว ย่านเพิ่นว่าบ่เผ็ด
กินได้บ่ล่ะเจ้าของ
บ่ได้ก็บ่กิน ดีกว่าบ่ด่า
ผู้ใดด่า
บ่กินดีกว่าบ่ถืกจม
ผู้ใดจม
หืม
ผู้ใดจม
ลูกหลานชายจม
แม่นบ่
เอา มาเอาออกวัน
โอเคเดี๋ยวหนูตักเองจ้า
แม่มันมักจะเหนียวโพดแต่วัน
เหนียวน่ากินมากเลยเซ็มแล้วบอกพ่อ
กินได้เพราะวัน พอแล้วพอแล้วมันจะเต็มละ
โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวมากินข้าวกันพ่อแม่
ตั้งอยู่ข้างตู้เย็น
แม่กินมาเช้านี่ อันนี้กำก้นคก เป็นไหนฝีมือพ่อเฒ่า
แซ่บ แซ่บแซ่บ มันต้องที่
ต้นโคกมันก็แซ่บอะเนาะ
มื้อนี้เมนูเรามีอะไรมั่ง
แม่ว่า ปากม่วงมากแต่กินครับเป็นที่หลัง
แซ่บบ่ตาเอ้าลืมมาลาบปลามา ลาบปลาลาบปลามาแล้วจ้า
บ่ไหว
ซอยกินแตง
บ่ไหว
เดี๋ยวแบ่งไว้ฟอร์ดหน่อยนึงก็พอ
เอาปลาดุกปิ้งเด้อไว้เจ้ากระเป๋าเขา
ปลาขาวฟอร์ดกินไม่ได้มันมีก้าง
เนี่ย
นี่ลาบปลาตอง
บ่ได้ว่าเอาไว้เด้อ เปิดมาแบ่งให้เจ้า
ปลาตอง
นอนแล้ว
แซ่บอันที่ลาบปลาตองก็ต้องกลับเดี๋ยวสูให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้กินเฮ็ดกินย้ำได้กับบ่แซ่บก็คือ ให้พ่อใหญ่เฮ็ด
น้องโฟกปิดทีวีให้แม่หน่อย
มาเด้อบำเพ็ญเลยติ
หัวตายดอกเห็น
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
เขา อยากกินลาบปลาตองต้องกลับเดี๋ยวสูกลับมาเดี๋ยวสูต้องกินลาบปลาตอง
โอเค
มันบ่ได้มาหาเฮาดอกมันค้าเมียมัน
เจ้าเจ้าเจ้า
แซ่บ
มาเอา
เดี๋ยว
กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่จะค้ำแหน่
ตอง
ส่วนพ่อใหญ่ธนูเนาะ
กด ต้มปลา
โอ้ยเด้อพี่
ยำเมืองปิ้งปลาบ่เจ้า
บ่แม่นเบิ่งผักของเขาสวย
นี่แม่ได้เฮ็ด
กินเลยกินเลย
ต้มปลา
ปลาส้ม
ผสม ได้ให้ ผสมกินกับ มันพริกหน่วยเนาะ แม่น
เอาไปลูก ใส่ถุงไว้
เอาไปฝากตาไหว ตาไหวละมัก
เป็นจ้า
ครับ
กินแล้วบอกกินแล้วบอก
ครับพี่น้อง ลืม กินแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชัย เดอะบัวครัวบ้านๆให้น้ำเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ